สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 27 กันยายน 2566 ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิ่งเมฆพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาบ้านยายน้อยฝันแม่นนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมา
จ้า สวัสดีจ้า
งวดที่ผ่านมาไม่ได้มาหายายน้อยเลย
งวดที่แล้วก็ถืกแล้วบ่มา
เอา บ่เป็นหยังยายน้อย เอา สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดี
นอนหัวแต่ตื่นเอฟซี
บ่ มื้อเช้าผมไปอยู่ร้าน ไปนั่นไปข้างร้านเลยถาม เอาแม่น้อยเพิ่นอยู่บ่ ถามลูกสาว เพิ่นหัวแต่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยว่าซั่น
มากับซอนมิน ซอนมินให้
บ่
ซอนมินให้มา บัดก็เลยมา พาเพิ่นมาคราวเดียว เฮ็ดหยังมานี่แล้วล่ะ ไห้อยากออกไปอีกแล้วแม่ เอฟซี
เอาไปหา
แม่โอว่า แม่โอว่า
ให้ไปหาแม่อีก
ให้ไปหาแม่อีก
มื้อวานแวะมาอยู่ที่ไปไส
เมื่อวานก็อยู่ร้าน
อยู่ร้านพุ่นบ่ ก็ยังว่าบ่ได้ไปพุ่น
ร้านบัดนี้ฝนตกบ่ได้มาเนาะ เบิดมื้อเบิดเว็น
อุ้ย ฝนแม่ยายน้อย
ข้าวจังสิได้กินได้กินบ่รู้เอฟซี
น้ำท่วมบ่ เอาบางฝนตกหลายๆ เมื่อกี้ท่วมบ่
เพียเครื่อง มันน้ำบกแม่เอฟซี น้ำบกได้อาทิตย์หนึ่ง มาท่วมอีกแล้วนี่ น้ำเป่งกำลังสิตก บัดน้ำไหลออกห้วยแล้วบัดนี้มาตกอีกแซมแซะแซมแซะปุ๋ยก็ว่าในวานอยู่
ครับ เอา ใกล้มื้อมาแล้ว เป็นจังใด ฝันดีบ่
ฝันอยู่ ฝันว่า ฝันว่าผู้เฒ่าแหม
ครับ
ผู้เฒ่ามาหา ผู้เฒ่าผู้เก่านั่นล่ะ
ผู้เฒ่าผู้เก่าบ่
แล้วว่าเฒ่าอีหลีนี่เอฟซี เฒ่าจนหลังกองพุ้นล่ะ เอ้า ว่าซั่น ยายน้อยว่า เฮ้ย เฒ่าแล้วยังเจ้าชู้อยู่เนาะ ว่าให้เพิ่น ว่าให้ผู้เฒ่า
ครับผม
ว่าผู้เฒ่านั่นล่ะว่า ยายน้อย ยายน้อย ออกมานี่ ว่าซั่น เจ้าคือปากแดงแท้ซุมื้อนี่ ว่าซั่น เพิ่นว่า เฮ้ย เฒ่าสิตาย เจ้าชู้เนาะ ยายน้อยว่าให้เพิ่นนะ
ครับ
มาออกมาให้จับมือจักบาทแหน่ ว่าซั่น
ครับ
บัดยายน้อยเลยว่า โอ้ย อย่ามาจับจังใดเนาะ อายคน บ่เอาเป็นกิ๊กเป็นกักดอก บัดยายน้อยว่า เฒ่าปานนี้หั่น
ครับ
คันจับมือเพิ่นก็สิจับเทิงจังซี่ จับเบิดห้านิ้วแม่นบ่
ครับ
ยายน้อยเดมือไป เพิ่นน่ะจับมือยายน้อยสองนิ้ว เอา ยายน้อยว่า เอาเป็นหยังคือบ่จับ แต่ว่ายายน้อยเพิ่นเดไป ยายน้อยเดมือไป เพิ่นจับ เพิ่นเอามาจับอยู่ข้างล่าง
ครับ
เพิ่นจับ เพิ่นเอามือเพิ่นห้านิ้วมาจับยายน้อยจังซี่ แต่เพิ่นจับสองนิ้ว ซุมนี้เพิ่นมาจับ เพิ่นจับ
จับสองนิ้ว
จังซี่
ครับ
เดี๋ยวนี้ยายน้อยว่าเลขสามตัว ยายน้อยว่า 592
592
592
ครับ
อัน 2552 95 59 ยายน้อยตีนี่ เออ เพราะว่านิ้วมือก็เป็นสองนิ้วดิ
ครับ
ผู้ชายนำห้า
ผู้ชายนำห้า
เป็นห้า แต่ว่าผู้เฒ่าเป็นเก้า เก้า ยายน้อยก็เล่น 92 52
เท่านี้บ่ 95 บ่
95 59
แค่นั้นสามคู่
สามคู่
คือสามตัวห้าหยังก็
592
592
หรือเฮาสิเอาเจ็ดก็ได้ เพราะว่าจับไว้มันจับจังซี่แหม 792 ก็คือดิ แต่ว่าเว้ามานี่ซื้อแล้วล่ะ ซื้อบ่หลายดอก เพราะบางหนึ่งถือลอตเตอรี่อันสองใบ
เลขใด เลขท้ายบ่
เลขสามตัวหน้า
สามตัวหน้าบ่
เออ มันคือมักมาเลขนี่
เออ
คันฝันจังซี่มันสิบ่แม่น 66 ฝันว่าผู้เฒ่าจุดบั้งตุ้มโพกเนาะ โป่งโป่งโป่ง บั้งตุ้มโพก ตุ้มโพกนี่มันต้องเป็นหกว่ะ ก็เลยซื้อเลย 699 เลย เพราะว่าตุ้มโพกเนาะ
เต้นตัวหน้าบ่
เลยตัวหน้า
ข้างหน้าผมมันมีแต่ 899 โอ้ย 499 ลอตเตอรี่
คันแม่นเว้าสู่กันฟัง บ่าวเฒ่าสิถืกอยู่ดิ เพราะว่าหยังที่ยายน้อยมักแหม อันยายน้อยสิย่างออกไปคือจั่งไอ้แหม่มมาหานี่ล่ะ ยายน้อยว่า แหม่ม แหม่ม ตัวอย่ามาได้ อยู่เฮียนเนาะ เด็กน้อยมันกำลังตีกันอาละวาดว่าซั่นในฝัน มันก็จุดบั้งตุ้มโพกอีหลีดิแหม่ม ต้ม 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 เฮาละย้านบั้งตุ้มโพก เฮาละย่างออกไป หูเมียขึ้นมา สอนสู่น้องอูฟัง มันเลยไปเปิดเบิ่งในยูทูบ มันว่า ห่วย เขาว่าบั้งตุ้มโพกนี่มัน 699 ดีอีแม่
ก็ได้ไปซื้อ ได้เลขหน้าบ่
ได้เลขหน้า
เลขหน้าสามตัว
แต่ตอนแรกอะ
เอาละเลขไอ้งวดที่แล้ว เป็นไง เข้าบ่ ฝันเนี่ยบ่
โอ้ย เข้าตัวเดียว
เข้าตัวเดียวบ่
เข้าตัวเดียว
เอางวดนี้ล่ะ เป็น
เข้าตัวเดียว บัดนี้แต่ว่างวดนี้ก็คือจังเว้านั่นล่ะ
ครับ
อันคือจังเว้านี่ล่ะ มาเอาเขียนหัว
เดี๋ยวผมเขียนให้
ให้ เอาเขียน ครับ เขียนเอาก็ได้
เอาเดี๋ยวผมเขียนให้เจ๊น้อย แม่น้อยก็ได้ท่านผู้ชม
จับนี่เป็นเจ็ดก็ได้ ผู้ชายเป็นห้าก็ได้
ครับ
มันว่าหลักร้อยผู้ใดมักเจ็ดนะ เอาเจ็ด
ค่ะ
792 หรือ 297 นี่แล้วแต่เพิ่นสิซื้อเอาดอก
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิกลับเอา
529
529
วันที่ 1 นะครับผม เอาตัวไหนก่อนครับเจ๊น้อย
792
ไอ้ที่ว่าเอาห้าบ่
เอาห้าก่อนก็ได้
592 กับ 792 ท่านผู้ชม ยายน้อยว่าจับอาจจะเป็นเจ็ด อ่ะ กันไว้ สองตัวก็จะมี
92
92 กลับนำเด้อพี่น้องเด้อ 92 29 แล้วก็ 52 บ่ หรือ 25
25 ซะ
เอา 25 25 52 แล้วพี่น้อง แล้วก็ 59 บ่
59
59 95 พี่น้อง ตัดเอา
91 ให้เพิ่นนำเนี่ย คือหามันมาเป็น 91
ผู้เฒ่ามาผู้หนึ่งบ่
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ท่านผู้ชม 91 นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่ายายน้อยจะเน้น เน้นคือ 592 สองตัวมักตัวใด
สองตัวเด้อ ในใจยายน้อยมัก 92 เด้
92
ยายน้อยมักนี่
92 นกมาฮ้องบอกบ่
นกบ่เห็นมา
นกบ่เห็นมา
ด่าบ่ด่า บ่มาบอกเป็นคู่ มีแต่มาบอกเดียว จักสิซื้ออยู่ใดเนาะ ว่าแม่นเล่นเลขวิ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ มันมาฮ้องบอกแต่ตัวเดียว บ่าวเฒ่าบ่มาบ่ เราเลยบ่มาฮ้องนกก็ได้
ทั้งฝนตกกัน
ทั้งฝนตก
ยายน้อยว่า
เพิ่นก็บ่มาเนาะ
ฝนตกอีกนี่ก็สิตกอีกล่ะ
ครึ้มเลยเนาะ บ่ท่วมเขาแม่น้อยอีกบ่เนาะบัดนี้
ท่วมอีกแล้ว
<laughs>
แล้วก็จัดไว้แน่แล้วล่ะ แต่ว่าส่วนมากยายน้อยสิเน้นลอตเตอรี่
เอาท่านผู้ชม ลอตเตอรี่พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้ ก็ยังพอหาได้อยู่นี่ 922 กลับตัวนำเนาะยายน้อยเนาะ
กลับตัว
กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ 9229 2552 59 95 91 นี่ยายน้อยว่าผู้เฒ่ามาผู้หนึ่งพี่น้อง ติดไว้นำแน่
ยายน้อยก็ซื้อขึ้นซื้อลงโลด บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
อันซื้อตามมันนี่
สามตัวพี่น้อง 592 คันหาลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวบ่มี ก็เอาเป็นเลขหน้า เลขหน้าสามตัวเด้อพี่น้อง 592 792 นี่เน้นที่
มันมักสิไปออกจังซั่นเนาะ
เนาะ แน่นอน
มันมักแต่สิไปออก
ลอตเตอรี่พี่น้อง เอาลอตเตอรี่ล่ะ จังได้ลุ้นหลายรางวัล คันเฮาหาเลขท้ายบ่ได้ เฮาก็เอาไปเอาเลขหน้า 592 792 นี่ติดไว้ ท่านผู้ชม เลขงามๆ มันจะบ่นี่บ่ยายน้อย
จังว่า
952 บ่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเราก็อย่างนี้พี่น้อง 2552 59 95 91 บ่าวเฒ่าก็ได้ไว้ละลาตัวนี้ เก้านะครับสั่ง
กับผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เพิ่นก็บอกคักอยู่ดิ
ครับ
จับก็ไปจับอยู่ล่าง บ่แม่นเลขล่าง
เลขล่างบ่
ก็ซื้อเป็นล่างเป็นบนนำก็ได้จังซี่นะ
จ้ะ
เด้ให้จับ เอาลงมาข้างล่างเลยเพิ่นว่า
เออ
อายบ่ซั่นดอกว่า
เออ
ก็เลยเดไป เพิ่นก็เลยจับเดมือไปให้ห้านิ้ว เพิ่นว่า ครับ จับเบิดห้านิ้ว เพิ่นจับสองนิ้ว จับตัวสองนิ้วนี่แม่ เอ้า พ่อใหญ่อันนี้ว่าซั่น จับแล้วยิ้มใส่เฮา
ฝันเทื่อเดียวนี่บ่ยายน้อยฝันละ
แต่ว่า แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้ เอฟซี เพราะว่ามันบ่เข้าสองตัวคักๆ จักเทื่อ มันก็ฝันว่า ว่าเอาเลขซุมนี้ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว ฝันว่า เขาเจ้าให้เป็นเจ้าของมือเจ้าของแหละ สิมีถุงปลา ถุงไก่ ถุงหยัง อาหารสุกแล้ว บาดยายน้อยแบ่งให้หมู่กินอยู่ แต่ว่าบ่ให้เขาเจ้าเบิดเด้ ย้านมันเบิดเจ้าของ
ครับ
เอาไปซะอันนี้ เอาที่แนวเจ้าของบ่อยากกินให้เขาเจ้า แต่ว่าถุงไก่นึ่งไก่นี่ยังอยู่นำเจ้าของ บ่ให้เด้ออันนี้ว่าซั่น บ่ให้เด้ออันนี้ บ่ให้ดอกว่า ว่าได้อยู่แล้วล่ะ คันว่าเอาแล้วนั่นได้อยู่ดอก
คันว่าเอา นั่นล่ะ เขาอยู่ดอกเนาะ
เออ เขาอยู่แล้ว เขามาส่งน้ำไอ้โอ้บัดนี้
<laughs>
ทรัพย์สิริ
ร้านเขาเจ้าแซ่บอยู่ กินแต่ว่ามากินนี่แหละแน่นอน
เขามาส่งบ้านหนองแค
ก็ให้เจ๊ลอตเตอรี่แล้วก็มาสั่งน้ำร้านน้องโอนี่แหละ เบียร์ก็เพิ่นมาสั่งพี่
มาสั่ง
เพิ่นก็สั่ง
ประจำ จังซั่นละ เอฟซีซื้อเบิ่ง
เอา
ซื้อไว้เบิ่ง
นี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกรอบนะครับ ยายน้อยฝันแม่นนะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพื่อได้โชคนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ เลขยายน้อยส่วนมากมา เลขท้ายสามตัว เลขหน้าสามตัว
เออ นี่เลขนี่มันสิมักไปจังซี่
ครับผม สองตัวเพิ่นมัก 9229 เด้อ ตัวที่เพิ่นเน้น 2552 9559 9119 นี่ตัวกันตัวรองไว้ท่านผู้ชมนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นี่ครับ งวดนี้ฝนตกดี นกเพิ่นว่านกบ่มา
บ่มาซ้ำ
นะครับ เพิ่นอาจจะพักผ่อนเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเพิ่นหา เพิ่นนั่น เพิ่นก็จะมานั่นดอกพี่น้อง ขายเอฟซีถามว่านกบ่มาเด้อครับ เพิ่นบ่มาฮ้อง ฝนมันตกช่วงนี้
ฝนบินบ่ไหว ฝนตกเป็นผู้เฒ่า
ฝนตกดู
ย่านฝนเปียก
เออ ฝนตก
แกงฝนมาก็สิเปียก นกอยู่รอดนี่ก็บ่เห็นมาฮ้องนี่ แต่พัดฝนตก มันเพิ่นก็หลบภัยคือกันเนาะ กับเฮาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าฝนถึกน้ำถึกหยังก็จะบินไปบ่ได้เนาะ
เออ
ค่ะ
อ่ะ ยายน้อยได้ตัวใด ได้ตัวจัดตัวใดหนักยายน้อยเอา ตัวใด
ยายน้อยเด้อ ยายน้อยซื้อตัวนี้กับตัวนี้นะ
นั่น 92 กับ
ซุ่มตัวนี้ตัวกันของยายน้อย ตัวนี้กับตัวนี้
92 กับ 91 เด้อ ท่านผู้ชมเด้อ ยายน้อยบอกหนัก 92 มักนำอยู่ยายน้อยนี่ 91 นี่ผมมักอยู่
มัก
91 เนาะ
เพราะว่ามาลักษณะนี้มันเก้ามันมาแล้วล่ะ ยายน้อยว่าคันผู้เฒ่ามาจั่งใดมันจะมีเก้า
ครับ
ยายน้อยว่า
ผู้เฒ่ามีเก้าเนาะยายน้อย
เฒ่าก็เก้าอยู่แล้ว
ครับ เอาขอบคุณยายน้อยท่านผู้ชมนะครับเนาะ ให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ เฮงๆ หาลอตเตอรี่ไว้เนาะยายน้อยเนาะ เลขท้ายเลขหน้าสามตัว คักอยู่ดอกยายน้อยเพิ่นว่า เพราะว่าฝันได้เลยเด้ ของมักได้แล้วเอาไว้ ไอ้ของบ่มักนี่ให้คนอื่นอยู่ แบ่งคนอื่น ยายน้อยว่า
แบ่งคนอื่นอยู่ เอาแต่ของมักๆ ไว้
อ๋อ เอาขอบคุณยายน้อย
แต่ว่างวดวันนั้นเสียดายจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า